สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พาออกมาเบิ่งที่ใน พาออกมาเบิ่งเฮือนเก่า แต่ว่าขายหมดแล้ว เพราะว่ามันเป็นไม้ปลวกกิน นี่เฮือนหลังเก่าเนาะค่ะเนาะ เฮือนหลังเก่าสิเหลือแต่เสา เหลือแต่เสาหน้าบ้าน เหลือแต่เสากับที่ บัดนี้ฮก ฮกบัดนี้ บ่แม่นว่าแต่ฮกแต่ที่นอกเนาะค่ะเนาะ ที่ในนี่ก็ฮกคือกัน เนื้อที่ประมาณ 1 ไร่ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ นี่เป็นเฮือนหลังในค่ะ เฮือนหลังในเลยเข้ามาเบิ่ง บ่มีเวลาเฮ็ดแต่เฮือนหลังนอก นี่ที่สุดกำแพงนี่เนาะค่ะนะ หน้าบ้าน แต่ตอนแรกว่าสิปลูกบ้านอยู่นี่ ไปเห็นที่พุ้นก็เลย เพิ่นว่าสิขายก็เลยซื้อเอา เนื้อที่ประมาณ 1 ไร่ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งทางในค่ะ
เพราะว่ามันเป็นอารมณ์คือเรียบร้อยแล้ว
นี่คือว่าประตูเข้าหน้าบ้าน
นี่ค่ะ
ต้นบักข้อค่ะ ต้นบักข้อ
เธอมา
ยายบุรีปลูกบักเงาะหรือบักลำไยกลายเป็นบักข้อ
ปลูกบักเงาะ เงาะ
โอ้เงี้ย
ปลูกบักเงาะกลายเป็นบักข้อ แต่ว่าบักข้อสามฤดูจะเป็นตลอดปี
เบิ่งแน่ฮกหลาย เบิ่งต้นจิงคูนมานี่ฮะ
ใหญ่กว่าเหรียญ
แกะสิ แกะ แกะ แกะ
ต้นจิงคูนนี่มันสิบ่ได้บอกเทศบาล
ก็จังว่าเฮาต้องไปจ้างเพิ่น เพิ่นมาเฮ็ดให้ เพราะมันพาดสายไฟคัก
แล้วว่าเราสิบอกเทศบาล
เออ บอกแล้วตั้งแต่มื้อเราไปเก็บเงินนั่นล่ะ
เพราะว่ามันสายไฟสูงเด้อนั่น
มะข้อแฝด
ส่วนมากสิเป็นแฝดต้นนี่
บ่แฝดก็สาม แต่ว่าเว้าไปน้ำลายกระแตกพักๆๆ
มันเล่น
สิซิมให้เบิ่ง
ฉันบ่สุกบ่ไปกิน มันนวลหน่อยไหลหลายเปียกหลาย
มันต้นเก่าปะ
บ่ ตั้งเป็นแต่ที่แรกมันเลย
แม่นปะ
เออ เป็นน้ำ
นี่ต้นจิงคุน ต้นจิงคุน
เอาปะลอง
มันนี่งาทับสายไฟ สิได้ไปแจ้งเทศบาลให้มาตัด บ่กล้าตัดสุ่มสี่สุ่มห้า
ตัดเองก็ได้แล้วเหรอนี่ ได้เสียเงิน
ได้เสียเงินเลยแม่นปะ เออ แม่นอยู่ ได้เสียเงินได้ซื้อขายได้ คันเจ้าของบ่มอดมวยมรณังนำ อ้อมกำแพงไว้ว่าสิเฮ็ดเฮือนที่ในนี่ล่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้ก็เลยออกไปเห็นที่นั่น เห็นตลอดนั่นล่ะที่นั่น บัดนี้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิขาย เพราะว่าฮู้ว่าเพิ่นสิขายก็เลยซื้อเอา แต่สิย่างไปหลังบ้านไม่ได้ เพราะว่ามันฮก สิย่างไปหลังบ้านบ่ได้ มันฮกแฮง บ่ปะ มันหลายแล้วยาย มดล่ำข่อยตั้งแต่มื้อแรกแล้ว
มันเจ็บ มันแสบ
พาเพิ่นไปนั่นไหม ไปบูตู้เฟียง
<laughs> ยายละว่าอย่าย่างไป หมากกล้วยงูสิหักขา ว่าซั่นว่า เดี๋ยวคันอันถางแล้วแล้วจังสิพามาถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นสภาพยังไง ฮกแฮงพี่น้องค่ะ ฮกแฮงค่ะ ฮกหลาย ฮกหลาย แต่กี้ก็อยู่บ้านหลังนี้ล่ะ ตอนแต่งงานกับพ่อใหญ่ก็นอนเฮือนนี่แหละค่ะ นอนตารางนี่ล่ะ ห่างๆ เลย แม่น
นี่ล่ะ แต่ย่านบ่ย่านไอ้นอนใต้ต้นมะขามไอ้กันนอน
แต่แม่อยู่นี่ แต่กี้อยู่กับยายแม่ก็นอนใต้เล้าก็นอน นอนอยู่ทั่วนอนอยู่เสียศาลาน้อย นี่ความตั้งใจสิเฮ็ดประตูบ้าน แต่ว่าก็เฮ็ดไว้ส่ำนี้ เฮ็ดไว้ให้พอได้ปิดซื่อๆ บ่อยากได้ดารา ไม่ต้องการดารา เดี๋ยวจะโดนฟ้องตามตูด หกหลาย มาจนเก่าแล้ว อยากเป็นดาราหน้ากล้องเตี้ย โอ้ย บ่อยากให้คนเห็นหน้าเนาะ หากแม่นมีโรคมีภัยนี่ ย้านแฮง บ่ มาผู้เดียวยาย เอาต้นนี้หยังเนี่ย ไว้ มันปลูกได้ที่บ้านเฮา มันคือ ไว้ อย่ามาตั๋วจังว่าแม่นเชอร์รี่เด้อ บ่แม่น